สวัสดีค่ะ วันนี้รุ้งจะพาทุกท่านมาพบกับโครงการทัสคานีมีนบุรีประชาร่วมใจ 37 ค่ะ โครงการบ้านเดี่ยวจัดสรรคุณภาพดีจาก CP Land ค่ะ ซึ่งโครงการของเรานะคะ มีจุดเด่นก็คือ ก่อสร้างด้วยอิฐมอญแดงค่ะ และที่สำคัญยังเชื่อมต่อกับถนนใหญ่ถนนประชาร่วมใจค่ะ
ทั้งยังเชื่อมต่อกับถนนนิมิตรใหม่ ถนนลำลูกกา ถนนสุวินทวงศ์ เชื่อมเข้าถนนประชาร่วมใจ และยังสามารถเชื่อมไปถนนมีนบุรี รามอินทรา สุขาภิบาล 2 เสรีไทย สุขาภิบาล 3 รามคำแหง และร่มเกล้า อีกทั้งยังเชื่อมต่อเมืองได้อย่างรวดเร็วด้วยมอเตอร์เวย์ กรุงเทพชลบุรี และยังใกล้รถไฟฟ้าสายสีชมพู แครายมีนบุรี และสายสีส้ม ศูนย์วัฒนธรรมสุวินทวงศ์ เพียบพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ห้างสรรพสินค้าชั้นนำอาทิเช่น แฟชั่นไอส์แลนด์ เดอะพรอมนาด เทสโก้โลตัส
โรงเรียนชื่อดัง และสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ และในส่วนต่อไปนะคะ รุ้งจะพาทุกท่านมาชมกับบ้านจริงๆ ในโครงการของเรา โครงการทัสคานีมีนบุรีเป็นบ้านเดี่ยวจัดสรร 2 ชั้น ก่อสร้างด้วยอิฐมอญแดงแข็งแรงทนทานค่ะ โดยมีพื้นที่เริ่มต้น 60 ตารางวา และที่สำคัญนะคะ มีบ้านให้เลือกด้วยกัน 2 แบบค่ะ ออกแบบตกแต่งด้วยสไตล์ทัสคานีอิตาเลียน โดยเรานำเอาจุดเด่นของสไตล์ทัสคานีมาออกแบบให้กับโครงการนี้ด้วยค่ะ ฟังก์ชันหลากหลายตอบโจทย์กับทุกคนในครอบครัว เพราะทัสคานีทุกพื้นที่มีแต่ความสุขค่ะ เรามาเริ่มกันที่แบบ A เลยนะคะ Angelo ค่ะ มีพื้นที่ใช้สอย 138 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถค่ะ และตรงที่ลุงยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นลานจอดรถค่ะ สามารถจอดรถได้ 2 คันเลยนะคะ กว้างขวางมาก และต่อไปลุงจะพามาชมกับชั้นแรกของบ้าน Type A นะคะ ตรงนี้อาจจะสังเกตได้ว่าบ้านโปร่งโล่งสบายนะคะ เพราะว่าความสูงจากพื้นถึงเพดานนะคะ 2.7 เมตร ซึ่งทำให้บ้านโปร่งโล่งสบายมากๆค่ะ และในบ้านของเรานะคะ จะมี 2 area ด้วยกันก็คือ living area กับ dining area ค่ะ มาเริ่มกันที่ living area นะคะ ตรงนี้จะสามารถวางโซฟา ทีวี ดูหนังกันได้ครบทั้งครอบครัวเลยค่ะ และในโซนถัดไปนะคะ จะเป็นห้องน้ำค่ะ ในชั้นแรกนะคะ เราจะมีห้องน้ำ1ห้องนะคะ และถัดมานะคะจะเจอกับห้องเก็บของใต้บันไดค่ะ ซึ่งมีเนื้อที่เยอะมากสามารถเก็บของได้เยอะค่ะ ในโซนถัดมานะคะจะเป็น dining area ค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถวางโต๊ะกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นครัวพร้อม built-in แล้วค่ะ เพราะว่าโครงการของเราได้ปูกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยแล้ว และยังเตรียมระบบน้ำและระบบไฟไว้ให้เรียบร้อยด้วยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ พอถัดออกมาจะเชื่อมกับโซนซักล้างนะคะ ซึ่งวิวบรรยากาศด้านหลังนะคะ จะพบกับสวนส่วน ค่ะ ซึ่งดูร่มรื่นบรรยากาศดีมากค่ะ และต่อไปนะคะ เดี๋ยวลุงจะพาทุกท่านไปชมกับชั้น 2 กันต่อเลยค่ะ มาต่อกันที่ชั้น 2 เลยนะคะ ชั้น 2 บนบ้าน Type A ของเรานะคะ มีห้องนอนทั้งหมด 3 ห้อง และห้องน้ำ2ห้องค่ะ จะสังเกตได้ว่าตรงพื้นตรงนี้นะคะ ทางโครงการได้ปูพื้นลามิเนตไว้ให้กับลูกค้าทุกท่านแล้วค่ะ เรามาเริ่มต้นกันด้วยที่ห้อง Master Bedroom เลยนะคะ จะสังเกตได้ว่าจะมีห้องน้ำในตัว 1 ห้องค่ะ และตรงนี้นะคะจะสามารถ build in เป็น walk in closet ได้เลยค่ะ พื้นที่กว้างขวาง และในส่วนของห้องนอนนะคะ สามารถวางเตียง king size ได้เลยค่ะ หากใครชอบดูทีวีในห้องนะคะ สามารถวางทีวีไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ พร้อมกับมีระเบียงกว้างขวางนะคะ พักผ่อนหย่อนใจจิบชายามเช้าได้เลยค่ะ และถัดมานะคะ รุ้งจะพาทุกท่านมาชมกับห้องนอนเล็กอีก 2 ห้อง ห้องนอนเล็กแต่ขนาดไม่เล็กนะคะ เพราะสามารถวางเตียง queen size ขนาด 5 ฟุตได้ทั้ง 2 ห้องเลยค่ะ หรือว่าถ้าหากใครอยากบิวห้องสวยๆ บิวตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ไว้ในห้องก็ทำได้นะคะ และตรงนี้ค่ะจะเป็นส่วนของห้องน้ำ บนชั้น 2 อีกห้องหนึ่งค่ะ และในส่วนต่อไปนะคะ เดี๋ยวลุงพาไปชมบ้าน Type B กันต่อเลยค่ะ ต่อไปนะคะ Type B Bella สำหรับใครที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยในบ้านเยอะนะคะ เหมาะกับ Type B Bella มาก ๆ เพราะว่าพื้นที่ใช้สอย 155 ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถค่ะ และตรงนี้นะคะที่ลุงยืนอยู่เป็นพื้นที่จอดรถสามารถจอดได้ 2 คันนะคะ และในส่วนถัดมานะคะ ตรงนี้จะเป็นสวนหน้าบ้านซึ่งมีพื้นที่กว้างขวางมากๆ ร่มรื่นค่ะ และต่อไปจะพามาชมในตัวบ้านกันต่อเลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็น living area เหมือนกับ Type A เลยนะคะ ความสูงจากพื้นจนถึงเพดาน 2.7 เมตรค่ะทำให้บ้านโปร่งโล่งสบายและสามารถ นั่งโซฟาดูทีวีพร้อมกับชมสวนหน้าบ้านได้เลยค่ะ และตรงนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำและห้องเก็บของในส่วนของชั้น 1 นะคะ และต่อไปค่ะจะพามาชมกับ dining area นะคะ ตรงนี้นะคะสามารถวางโต๊ะกินข้าวไซส์ใหญ่ได้ถึง 6 ถึง 8 ที่นั่งเลยนะคะ ตรงนี้ และสำหรับใครที่รักการทำครัวนะคะ เหมาะกับบ้าน Type B Bella ของเรามากๆนะคะ เพราะว่าโซนห้องครัวของเราใหญ่กว้างขวางสามารถทำกับข้าวได้สบายๆเลยค่ะ รวมถึงยังเชื่อมต่อกับโซนซักล้างหลังบ้านด้วยนะคะ และต่อไปนะคะรุ้งจะพาทุกท่านขึ้นไปชมกับชั้น 2 ข้างบนต่อกันเลยค่ะ และก่อนที่เราจะพาขึ้นไปชั้น 2 กันนะคะ มาพบกับไฮไลท์ของบ้าน Type B กันเลยค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ เป็นชานพักบันไดของบ้าน Type B นะคะ ซึ่งมีขนาดกว้างมาก พร้อมกับติดกับ หน้าต่างขนาดใหญ่นะคะ ที่สามารถรับแสงแดดและอากาศธรรมชาตินะคะ และในส่วนต่อไปนะคะ รุ้งจะพาชมกับห้อง Master Bedroom นะคะ ในส่วนของห้อง Master Bedroom Type B เนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดเลยนะคะ เพราะว่าห้องตรงนี้นะคะ สามารถ built in เป็น walk in closet หรือว่าเป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะ ซึ่งจะมีห้องน้ำในตัวขนาดใหญ่ด้วยนะคะ รวมถึงยังมีกำแพงกั้นอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวค่ะ และในส่วนของห้องนอนนะคะ สามารถวางเตียง king size ได้ ใครที่ชอบดูทีวี สามารถนำทีวีมาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ รวมถึงยังติดกับ ระเบียงตรงนี้เลยนะคะ ในส่วนของระเบียงเนี่ยสามารถปลูกต้นไม้ริมระเบียงได้เลย เพื่อรับอากาศบริสุทธิ์เพิ่มมากขึ้นเข้าไปอีกค่ะ และในส่วนต่อไปจะพามาชมกับห้องนอนเล็ก 2 ห้องและห้องน้ำค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำอีก1ห้องของบ้าน Type B ของเรานะคะ และ ห้องนอนเล็กห้องนี้นะคะ พิเศษสุดๆเลยค่ะ ใหญ่มากสามารถวางเตียง king size ได้เลยค่ะ พร้อมกับมีวิวบรรยากาศสวยๆ ติดกับสวนและติดกับคลับเฮาส์ของโครงการนะคะ ในส่วนของอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็เป็นห้องเล็กที่สามารถวางเตียง queen size ขนาด 5 ฟุตได้เลยค่ะ และยังมีวิวที่ติดกับ สวนส่วนกลาง 3 ไร่ที่เป็นไฮไลท์จุดเด่นของโครงการของเรานะคะสำหรับใครที่ต้องการบ้านมีวิวสวน 3 ไร่แบบนี้นะคะ สามารถติดต่อมาที่โครงการของเราเพื่อสอบถามโปรดีๆ กับเซลล์โครงการของเราได้เลยค่ะ และต่อไปเดี๋ยวลุงจะพาทุกท่านไปชมกับคลับเฮาส์และสวนส่วนกลางของเราค่ะ มาถึงแล้วนะคะกับไฮไลท์เด็ดของโครงการทัสคานีมีนบุรีประชาร่วมใจของเรานะคะ และนี่คือพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่ 3 ไร่นะคะ จะสังเกตได้ว่าตรงนี้นะคะ มีพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่นะคะ และมีต้นไม้ยืนต้นจำนวนมากด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบออกกำลังกายยามเย็นนะคะ ตรงนี้จะมี jogging track นะคะ ยาวล้อมรอบสวนเลยนะคะ และต่อไปนะคะ เดี๋ยวรุ้งจะพาทุกท่านไปชมกับคลับเฮาส์กันต่อค่ะ และนี่นะคะคือคลับเฮาส์ของโครงการของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งตกแต่งด้วยสไตล์ทัสคานีอิตาเลียนนะคะ ให้บรรยากาศเหมือนอยู่ยุโรปมากๆเลยค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยสระว่ายน้ำนะคะ ขนาดใหญ่มีทั้งสระเด็กและสระผู้ใหญ่ค่ะ และมีฟิตเนสนะคะ ซึ่งมี เครื่องออกกำลังกายมากมายหลากหลาย ให้ท่านเลือกเล่นได้ตามใจชอบเลยค่ะ และในด้านนู้นนะคะ จะเป็นสนามเด็กเล่นค่ะ ทุกท่านสามารถพาลูกๆหลานๆนะคะ มาเล่นตรงสนามเด็กเล่นตรงนี้ได้เลยค่ะ